สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเปลี่ยนเจ้าท้ายสั้น Ronin วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกับรุ่น Suzuki GSX 750 กันนะครับพร้อมเจ้าตัวไฟเลี้ยวเดี๋ยวเราจะติดตั้งให้ดูเลยกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับเนี่ยส่วน จุดยึดท้ายนะครับก็จะมีทั้งหมด4จุดตรงนี้ เราสามารถยึดได้2จุดหรือ4จุดเลยก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้อาจจะต้องใช้ตัวบูชรองด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งให้ดูกันเลยดีกว่า อันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องประกอบเจ้าตัวไฟส่องป้ายทะเบียนกับตัวขายึดไฟเลี้ยวก่อนนะครับเราก็ใส่สายไฟส่องป้ายทะเบียนเข้าไปได้เลย ตัวนี้เราจะยึดด้านหน้า2ตัวนะครับสำหรับรุ่นนี้เราก็จะมี ตัวบูชรองด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่บูชรองเนี่ยมันจะติดตรงเขี้ยวนี้ มันจะทำให้ตัวท้ายเราไม่สนิทกับตัวรถนะครับ ทีนี้เราก็ใส่บูชรองเข้าไป ทีนี้เราก็ จัดให้ตรงรูเลยนะครับ สำหรับการติดตั้งนะครับถ้าเกิดเราจะใส่เจ้าตัวไฟเลี้ยวด้วยเนี่ยเราก็ควรยึดน็อตเพื่อยึดประคองตัวท้ายไว้ก่อนนะครับแต่เราไม่ต้องยึดแน่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะร้อยสายไฟเลี้ยวเข้าไปไม่ได้ ทีนี้เราก็มาใส่ไฟเลี้ยวกันเลยครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปกังวลมันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอตอนเรายึดน็อตเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับให้ตรงอีกทีนึง อันนี้เพื่อความง่ายในการติดตั้งด้วยนะครับเพราะว่า สายไฟมันจะต้อง ร้อยขึ้นไปจากด้านบน แล้วทีนี้เราก็ร้อยสายไฟขึ้นได้เลย เราร้อยสายไฟเลี้ยวเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะต้องไปยึด น็อตอีก2ตัวตรงนี้นะครับ โอเค สำหรับตัวน็อตยึดอย่างที่บอกนะครับมันจะต้องใช้บูชรองด้วยเพราะว่าไม่งั้นมันจะติดตัวช่องตรงนี้นะครับ ทีนี้พอเราใส่น็อตไป อันนี้คือตัวบูชที่ใช้รองนะครับเราก็สวมเข้าไปได้เลย แล้วเราก็ขยับ ให้มันตรงกัน พอใส่ยึดน็อตได้แล้วแล้วทีนี้เราก็ขันให้แน่นได้เลยนะครับ ตอนที่เรายึดนี้เราก็ ดูระยะแล้วก็ปรับได้เลยนะครับตอนนี้ เพราะว่าเราใส่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เราใส่เข้าไป สำหรับการติดตั้งท้ายก็ไม่ยากนะครับ บางรุ่นก็อาจจะไม่ต้องใช้ตัวบูชรองอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับบางรุ่นก็ต้องใช้บูชรองเพื่อให้ ติดตั้งและสามารถพับได้ง่ายเลยนะครับ ทีนี้เราก็ยึด ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็สามารถพับเก็บได้เลย ตัวนี้จะงานแข็งแรงมากนะครับจะไม่สั่นหรือว่าไม่กางออกเองแน่นอนเวลาขับขี่นะครับ พอเรายึดน็อตข้างบนเสร็จแล้วก็มายึด น็อตจากด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับด้านในเราก็ยึดน็อตตัวเมียได้เลยนะครับ2ตัว เราใส่เพื่อประคองไว้ก่อนนะครับแล้วเนี่ยเราจะไปจัดตัวท้ายอีกทีนึงให้มันตรง พอดีกับตัวรถนะครับ สำหรับนี้ผมก็จัดมาตรงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ขันยึดได้เลย แล้วก็สำหรับตัวสายไฟนะครับสายไฟเขาจะให้มาเป็นตัวปลั๊กเสียบสำหรับรถแต่ละรุ่นเราก็จะต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะมีตัวหัวปลั๊กเสียบได้เลยไหมหรือว่าเป็นสายไฟมาอย่างนี้ถ้าเป็นสายไฟมาเราก็สามารถ ใช้ตัวปลั๊กเดิมแล้วเอาสายไฟพันกับตัวขั้วได้นะครับ หรือว่าถ้าจะให้ง่ายหน่อยก็คือเปลี่ยนตัวปลั๊กเลยครับเราก็จะเสียบ ใส่กับปลั๊กได้เลย ทีนี้ตัวท้ายเราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวท้ายนะครับก็จะมีแม่เหล็กยึดให้ทั้งหมด8ตัวนะครับจะมีตรงนี้2จุด แล้วก็สำหรับตัวที่กางออกนะครับนี่ตัวนี้แม่เหล็กจะมีทั้งหมด6ตัว เราสามารถพับไว้แล้วก็มันจะไม่กางออกเองแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าแข็งแรงมากเลย เวลาเราติดตั้งเนี่ยเราควรติดขายึดไฟเลี้ยวไว้ด้านบนนะครับห้ามใส่ไว้ด้านล่างเด็ดขาดเพราะว่า เราจะพับแล้วแม่เหล็กมันจะดูดไม่ติดกันนะครับถ้าใส่ตัวขานี้ไว้ด้านล่าง สำหรับตัวไฟ2ป้ายครับก็จะมีมาให้เป็นหลอด LED นะครับ แล้วก็ สามารถพับกลางออกได้เลย แล้วก็ยึด เราสามารถยึดได้2ตัวหรือ4ตัวก็ได้นะครับแล้วแต่รุ่นเลยครับเพราะว่า ตัวจุดยึดเนี่ยจะแข็งแรงมากครับ แล้วก็ติดตั้งกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้าตัวท้ายแม่เหล็ก Ronin กับรุ่น Suzuki GSX 750 นะครับ แล้วก็ติดตั้งเองได้ง่ายๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า บางรุ่นก็อาจจะต้องใช้บูชรองหรือว่าไม่ต้องใช้บูชรองก็ได้นะครับแต่สำหรับรุ่นนี้ผมแนะนำให้ใช้บูชรองนะครับเพราะว่ามันจะติดตัวแง่งอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ ก็วันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาติดตั้งกับรุ่นไหนอีกก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ